Only it's only game. Why you have
ได้แจ็คพอตเฉยเลย ไม่ต้องรอเมียวเข้าแล้ว ผมได้แจ็คพอตแล้วครับสองพันสอง โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกมแปะแมวนะครับ ในทุน สามร้อยบาทนะครับผม โอเค เริ่มแรกเดี๋ยวเราเริ่มห้าบาทก่อนนะครับ ครับ เฮ้ย เอาชิบหาย มาเฉยเลยว่ะ เฮ้ย มาเรามาดูกันก่อนนะครับ เวทห้าบาทนะครับ เข้าเฉยเลยกดมาแค่ครั้งแรกอะ โอ้แบบนี้คือแบบโอ้อะไรวะ งงใจเลยครับ ปกติมันกว่าจะเข้านะ นานนะครับ อันนี้เข้าแต่ทีแรกเลยนะครับ โอเคสิบสองบาท ปึ๊บ เฮ้ยสามสิบสี่บาท เฮ้ย ถือว่าเยอะอยู่นะครับสามสิบสี่บาท ปึ๊บ สิบบาท โอเค ก็ได้อยู่ครับสิบบาท ปั๊บ เท่าไหร่ครับ โอ้ไม่ได้ว่าวหนึ่งที เออห้าสิบบาท เฮ้ย ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเว้ยห้าสิบบาท นะครับ เพราะเหรียญมาสามนะครับข้างบน อีกสี่ครั้งนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคเขาเหรียญมาสอง ถ้ามาสามก็จะได้สักห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค สามสิบห้าบาท ผมว่าไม่น่าเกินสามร้อยนะครับ น่าจะแตกไม่น่าเกินสามร้อยนะครับ ถึงหรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะสองร้อยกว่าๆนี่แหละนะครับ ไม่น่าเกินสามร้อยนะครับ อ่ะสองร้อยยี่สิบแปด สุดท้ายครับผม โอเคนะครับ ไม่เกินสามร้อยจริงๆด้วย จากที่ผมคาดไว้เลยนะครับ กับเบียดห้าบาทนะครับผม โอเค สองร้อยหกสิบสองบาทนะครับ มา ตอนนี้เรากำไรนะครับ กำไรอยู่ที่สามร้อย เอ้ย กำไรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ นิดๆนะครับ ไม่เยอะมากมาย โอเคครับ แล้วก็ต่อกันเลยนะครับ จะปั้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ซับสูตรผมนะครับ ก็จะทำการ เพิ่มเงินนะครับ เพิ่มเงินไปเรื่อยๆนะครับ จากเมื่อกี้ห้าบาท อันนี้เป็นเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ ผมพยายามจะเพิ่มไปทีละนิดนะครับ ยังจะไม่รีบบูมไวไปยี่สิบสามสิบนู่นนะครับ เพราะว่ามันจะเสี่ยงไปนะครับ เราทุนน้อยนะครับ เราต้องค่อยๆไปก่อนนะ อุ้ยสวยว่ะสี่สิบห้าบาท เราทุนน้อยเราต้องค่อยๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ รีบไปนี่ หมดตูดแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่เล่นทุนน้อยนะครับผมพยายามจะหาสูตรมาให้เรื่อยๆนะครับ auto ไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าขี้เกียจกดนะครับไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ยาวๆครับ โอ้โหมาสองตัวว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไม่เข้านะครับ ค่อยๆครับผมไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตอนนี้ผมเล่นเวลาเที่ยงคืนเอ้า มาแล้วว่ะ มาแล้วครับผม กับเรทเจ็ดบาท เจ็ดบาทห้าสิบถูกละเออนะครับจะเอ้ยทำไมวะ มาครับผม มาดูกันว่าตอนนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดบาทนะครับก็ได้อยู่ครับผม ปึ๊บมา ร้อยสี่สิบสองบาทครับได้อยู่ครับ ปั๊บ โอเค ว่าไม่น่าเกินไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินเจ็ดร้อยอ่ะได้ กะกะไปเลยครับไม่น่าเกินเจ็ดร้อยนะครับถ้าได้เกินเจ็ดร้อยนี่ถือว่าแบบ ฟุกจัดๆนะครับ เพราะว่าไม่น่าถึงห้าร้อยแล้วแหละ <laughs> ถึงปะวะ ไม่น่าถึงวะ ถึงห้าร้อยป่ะวะไม่รู้เหมือนกันครับมาดูก่อนนะครับ อุ้ยห้าสิบบาทนะครับ น่าจะเกือบเกือบห้าร้อยได้อยู่นะครับ โอเค อุ้ยได้ร้อยหนึ่งเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะห้าร้อยกว่านะครับ ไม่น่าเกิน หกร้อย นะครับ ไม่เกินจริงๆด้วยนะครับ <laughs> ไม่เกินจริงๆด้วยนะครับ โอเคก็ได้อยู่ครับห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทกับเบสเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อยู่นะครับ โอเค มาเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับตอนนี้นะครับ มาครับผมต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อกี้พักไปกินคงกินข้าวมานะครับเรามาต่อกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่านะครับเล่นช่วงดึกนะครับว่าผมชอบเล่นช่วงดึกมากกว่าเพราะว่าคนมาเล่นน้อยนะครับก็คือเหมือนรู้สึกว่าเราจะได้แบบเหมือนจะได้แจ็คพอตง่ายนะครับเล่นตอนช่วงดึกแบบคนเล่นน้อยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าคนเล่นเยอะแล้วมันจะแย่งกันอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบเล่นแบบช่วงคนน้อยแบบช่วงดึกๆอะไรเงี้ยนะครับมันจะแบบเหมือนจะได้มากกว่านะครับ อืม โอเคนะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบครับเรื่อยๆครับผมคืนนี้ยาวๆนะครับโอ้โหมาสองตัวว่ะ ตอนนี้ผมเบสอยู่ที่สิบบาทนะครับก็เมื่อกี้หลังจากเมื่อกี้เราแตก เจ็ดบาทห้าสิบนะครับตอนนี้เราก็เบสสิบบาทไปนะครับผมเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพิ่มไปทีละนิดนะครับไม่ต้องโลภมากมายนะครับค่อยๆครับผม ค่อยๆไป ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย ปึ๊บ ไม่เข้าเลยเว้ย ครั้งสองครั้งสุดท้ายครับโหมาสองตัว มาครั้งสุดท้ายครับปุ๊บไม่เข้านะครับโอเค มาต่อไปผมจะเบสที่สิบสองบาทห้าสิบนะครับผม จัดมาเลยครับผมสิบสองบาทห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องเข้าแล้วนะครับ ไม่เข้านี่จะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคนมาเล่นน้อยนะครับช่วงนี้ ช่วงดึกๆนะครับ อืมมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วครับผม โอ้ มาแล้ววะเบสสิบสองบาทห้าสิบนะครับ ตอนนี้คือสามครั้งติดๆเลยนะครับที่ free spin เข้านะครับ ผมไม่ได้ออกเกมนะเว้ยไปกินข้าวผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ กลับมาก็ยังอยู่นะครับเพราะเว็บเว็บนี้มันดีนะเว้ยเว็บนี้มันรู้สึกว่า คือมันเกมไม่เด้งอ่ะจริงๆนะครับ คือมันดีอย่างหนึ่งเกมไม่เด้งเวลาเราแบบ เปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะครับ โอ้โหร้อยหกสิบหกบาทครับ ครั้งนี้ตีต่ำๆไม่น่าเกิน ไม่น่าเมื่อกี้มันหกร้อยใช่ไหมครั้งนี้ผมว่าไม่น่าเกินไม่น่าเกินเก้าร้อยอะนะครับ ครั้งเมื่อกี้มันหกร้อยเกือบเกือบหกร้อยครั้งนี้ไม่น่าเกินเก้าร้อยตีไว้ตีไว้อะ เดาๆไว้นะครับ อีกห้าครั้งนะ โอ้ยี่สิบเจ็ดบาทจบแล้วจบแล้วเจ็ดบาท ไก่ทองมาสักทีหนึ่งวะ เออไก่ทองต้องเข้าละ โอ้ยร้อยสี่สิบโอเคได้อยู่ครับ ปึ๊บ โอเคครับ เจ็ดร้อยกว่าแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะจัดไปแปดร้อยไป เออโอ้โห เอาวะเมื่อกี้ผมตีไว้ไม่เกินเก้าร้อยใช่ปะมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ เก้าร้อยสามสิบวะได้เกินคาดวะเอาเรื่องวะ โอเคนะครับก็ได้อยู่ครับกำไรละนะครับ โอเค มาครับผม มาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นเบสสิบห้า ยี่สิบเลยปะ เออยี่สิบไปเลยครับ ตามนี้เบสยี่สิบนะฮะตอนนี้ผมได้มาพันหกนะครับกำไรล้วนๆเลยนะครับพันหก นะครับ เอามาทุนมาสามร้อยนะครับผมแล้วก็ ปั่นกันไปยาวๆนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ <laughs> เหลือแปดร้อยนะครับตอนนี้อ๋อ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย นั่งปั่นกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ นะครับ ยาวๆครับ ชิบหายแล้วเหลือห้าร้อยกว่าๆนะครับจะรอดไหมนะกู จะรอดไปดีแต่กลับมาเท่าทุนแล้วนะเว้ย จะกลับมาเท่าทุนแล้วนะเว้ย โอ้ยสวยสวยสวยยังได้ ปันมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ยมาสองตัวมาทำเพื่ออะไรวะโอ้ย ตอนนี้ผมจะกลับมาเท่าทุนแล้วเนี่ย มาหน่อยดิวะ สวย โอ้โหไม่เข้าเลยวะ เออ เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย สามร้อยนะครับโอเค ได้ต่ออีกนิดนึงนะครับ มาหน่อยดิวะแมวเอ้ยแมว แมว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  แมวเข้านะครับแมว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 เรียกแมวแป๊บนึง โอเคมาต่อครับผมอีกห้าสิบ ออโต้นะครับโอ้โหมาสอง มาหน่อยเว้ย เฮ้ย อะไรอะ ได้แจ็คพอตเหรอ ฮะ
Only, it's only game.
ได้แจ็คพอตเฉยเลย ไม่ต้องรอเหมียวเข้าแล้ว ผมได้แจ็คพอตแล้วครับ สองพันสอง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้ สุดยอด มา ต่อไปเดี๋ยวเราเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ เป็นห้าสิบบาทนะครับ ได้แจ็คพอตเฉยเลยครับ ไม่ต้องรอแมวเข้าละนะครับ มา ต่อไปเรา bet ห้าสิบบาทนะครับ มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะสำหรับ bet ห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็เกินคาดแล้วนะ ถ้าผมจะเลิกได้ผมเลิกได้แล้วนะครับ ผมผมเอาทุนมาสามร้อยตอนนี้ผมกำไรอยู่ที่สองพันกว่านะครับ คือถ้าจะเลิกก็เลิกได้แล้ว นะครับ แต่จะลองอีกสักนิดนึงนะครับ เผื่อมันจะเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครจะเลิกก็เลิกได้แล้วครับ ตอนนี้มันเกินคาดผมแล้วนะครับ เกินคาดจริงๆนะครับ โอ้โหมาสองตัว เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย เยส ตบมือครับผม กับเบสห้าสิบนะครับ มาแล้วทีเว้ย เสร็จนี้ผมคงเลิกพอดีนะครับ มา มาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ครับผม สี่ร้อยหกสิบสี่บาท เอาเรื่องวะ ปั๊บ อีกสองร้อยครับ โอเค มาครับผม ปุ๊บ นั่นแหละครับ เก้าร้อยละ ขอไก่เน้นๆสักตัวนี่ไก่ทองมานี่ นะครับ ขอไก่ทองตัวหนึ่งพอใจเลย โอ้ไก่ทองไม่มาวะ เออหกร้อยแปดสิบ สวยงาม เออ อีกสี่ร้อยครับผม ผมว่าน่าจะ สามพันถึงปะ น่าจะประมาณสามพันแล้วนะครับ เฮ้ยหกร้อยแปดแปดเลยวะ น่าจะสี่พันถึงนะครับ สี่พันปะ ขอลุ้นว่าจะถึงสี่พันเถอะ มาท้าทายไก่ทองมา ไก่ทอง ปั๊บไก่ทองไม่เข้านะครับ เกือบเกือบสี่พันได้อยู่นะครับ ขาดอีกหกร้อยเอ้ยอีกอีกสี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าเกินคาดผมละนะครับ ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้นะ ตอนนี้ผมกำไรอยู่ที่ ห้าพัน กว่าๆเกือบ หกพัน เลยนะครับกำไรผมนะครับ รวมๆทั้งหมดผมได้มา หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ กับทุน สามร้อย บาทนะครับ ยังตั้งใจชั่วโมงหนึ่งนะครับก็สิบนาทีเข้าแล้วนะครับ ก็โอเคผมพอใจละวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ด้านล่างนะครับผมเว็บที่ผมแจกง่ายๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
Congratulations, it's a celebration. Party all day, I know you've been waiting. Oh yeah. Congratulations, it's a celebration. I just wanna tell you that I think that you're amazing.